โอเค เออ ก็มาอธิบายการ add พวก add ของ add อะไรให้เพื่อนมันใช้ได้ด้วยเออ คนในกลุ่มอะไรใช้ได้ด้วยเออ ก็กดตรงมือนะเออกดตรงมือไปเลยเออฟันเฟืองรูปฟันเฟืองไปเลย อืม เสร็จแล้วนี่คือระบบอืมถ้าเราจะเอา คนที่เรา add ออกแล้วก็กดกากบาท เอาสิ โอ้อะไรต้องกากบาทปุ๊บมันก็จะออกอืม ถ้าเราจะปิดใช้งานระบบไหนก็กดปิดมันก็จะปิด ก็ประมาณนี้ แล้วส่วน กดเปิดมันก็จะเปิดส่วนอันแรกก็จะเป็นพวก ใช้กล่องร่วมกัน เออไม่ใช่สิเป็นเจ้าของกล่องร่วมกันอืม ก็คือว่า สมมติเขาเปิดเปิดเป็นเจ้าของกล่องร่วมกันปุ๊บ เพื่อนเรารูทของไปหมดอืมรูทของไปหมดหรือว่าเจ้าของไม่อยู่อืมกับรูทของไปหมดมันก็ใช้ได้อืม แล้วก็สามารถเอากล่องออกได้อืม ส่วนนี้ใช้ของร่วมกันใช้ของร่วมกัน ก็คือว่า เขาจะเอากล่องเราไปไม่ได้ เออเขาจะเอากล่องไปไม่ได้และอีกกรณีหนึ่งก็คือนี่ เขาไม่ออนไลน์เขาไม่ออนไลน์ก็เปิดไม่ได้อืม ต้องเป็นแอด ส่วนอันอื่นก็เหมือนกันพวกโต๊ะคราฟโต๊ะอะไรก็เหมือนกันนะ นี่เห็นไหม มันเปิดให้แล้วแหละมันเปิดให้แล้ว แต่มันไม่ยอมออน โต๊ะคราฟก็เหมือนกันนะก็กดตรงนี้เหมือนกัน เหมือนกันเลย โอเค